แถว เส้นเส้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้อุตากาศมั้งจำไม่ได้เหมือนกันนะ นะผมจำไม่ได้ครับคุณภูนิสานะไม่ไม่ไม่รู้ที่ไหน คือเรียกไม่ถูกแต่ว่าขับรถไปถูก วันนี้ก็มีคนมาประมาณเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าก็ให้ไอเดียไปเยอะแยะมากมายเลยนะ มาใหม่นะ คุณใบบอกมาใหม่อยากทราบรายได้จากแอปดอทลิตาจากอยากรู้วิธีการสร้างรายได้ใช่ไหม โอเคได้ยินดีนะ เดี๋ยว mark ไปก่อน อ่ะ ขอคนละหนึ่งประโยคเร็วนะเพราะจะจะได้รู้ว่าทุกคนจะต้องการอะไรเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยนะ ติดปัญหาอะไร นะอยากได้อะไรที่เข้ามานั่งฟังเนี่ยอยากได้อะไรคาดหวังว่าอยากได้อะไรนะมีปัญหาเรื่องอะไรนะ ลองพิมพ์มานะเผื่อคุณพาจาเขาเลย มีไอเดียนะมีไอเดียมีเทคนิคเผื่อมันจะช่วยแก้ปัญหาให้กับพวกเราได้นะเพราะว่า คุณพาคนก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีปัญหามาก่อนนะ ก็ เมื่อก่อนก็ลำบากนะลำบากเหมือนทุกๆคนเลยแต่บางคนก็ลำบากนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็นะ ชีวิตดีขึ้นแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะก็วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเคล็ดลับให้นะ สวัสดีครับคุณอ้ำนะมาใหม่เออเห็นแวบๆนะ มีใครเป็นคนใหม่ที่เพิ่งมาวันนี้อยากเจอบอสนะ เอาเป็นว่าอีกประมาณสองเดือนเรากำลังเช่าสำนักงานใหม่ก็แวะเข้ามาเจอได้นะ นะแวะเข้ามาเจอได้อีกประมาณสองเดือนกว่าๆเราจะมีสำนักงานอยู่ที่แห่งใหม่ใหญ่มากนะประมาณสามร้อยเจ็ดสิบตารางวา นะเอาไว้ฝึกนักธุรกิจนะ นะ อยากมีเงินส่งลูกเรียนให้จบค่ะคุณเจเอ ลูกเรียนอะไรเอ่ยนะ นะ ลูกเรียนอะไรนะ มาใหม่ครับอยากเรียนรู้ยินดีครับนะ สวัสดีครับทำไงให้ได้ตังค์นะ หมายถึงว่าแอปดอปหรือดอป ทำไงให้ได้ตังค์นะ เอาอย่างนี้ นะ สมุดกับปากกาพอไหม อ่า เดี๋ยวอ่ากุมภาเนี่ยจะบอก เคล็ดลับ สร้างหนึ่งแสนต่อเดือนมีใครอยากได้ไหมหนึ่งแสนต่อเดือน อยากได้ไหม นะ อยากรู้วิธีการสร้างหนึ่งแสนบาทต่อเดือน ทั้งทั้งที่แบบ เอ่อยัง ไม่มีเงินไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์แต่อยากได้หนึ่งแสนบาทต่อเดือนอยากรู้ไหมต้องทำยังไงนะถ้าอยากรู้พิมพ์มาว่าอยากรู้นะ นะ ผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร มี เขาเรียกว่าอะไรมี ความสามารถบางสิ่งบางอย่างที่สามารถถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันให้สำหรับเพื่อนๆที่เข้าใจนะ สามารถสร้างรายได้หลักแสนบาทโดยที่คนคนนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเลย นะ เพราะว่าอะไรนะ เมื่อตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจนะเพื่อนๆตอนที่กุมภาเริ่มต้นธุรกิจผมไม่มีเงินนะ ไม่มีเงินสักบาท นะไม่มีคนสนับสนุน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมก่อร่างสร้างธุรกิจมาคือหาเอง ผมเริ่มต้นจากการเป็นพนักงานประจำนะ ผมเป็นพนักงานประจำตอนอายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบสาม ทำอยู่สองปี ยี่สิบห้าลาออก นะแล้วก็ไปทำขายตรงอยู่ประมาณสามปี ทำขายตรงอยู่สามปีเนี่ยฝึกตอนทำขายตรงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก่งเยอะมากนะก็มีรายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ สี่หมื่น แล้วก็ลาออกจากขายตรง แล้วก็มาขายอาหารเสริมให้เพื่อนนะ ผมสามารถ ผมมีเงินล้านแรกนะ ความสามารถในการหาเงินเดือนละหนึ่งล้านนะหนึ่งล้านห้าแสน ได้ตั้งแต่ตอนอายุประมาณยี่สิบเจ็ด นะแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆนะอายุสามสิบเอ็ด นะก็อายุสามสิบเอ็ดนี่ก็ มาก่อตั้งแอปช้อปปิ้งแอปตอบลิสเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็เราก่อตั้งมาประมาณสองปีนะ ยอดขายก็ประมาณเจ็ดร้อยล้าน เจ็ดร้อยล้านบาทนี่นะ ปีสองปีที่ผ่านมาเจ็ดร้อยล้าน ซึ่งเจ็ดร้อยล้านเนี่ย ไม่ได้ทำการตลาดไม่ได้ทำโฆษณาอะไรเลยนะเพื่อนๆนะก็ ถือว่าเยอะสำหรับสตาร์ทอัพที่เพิ่งก่อตั้งนะ ทีนี้นะ วันนี้นะ ผมจะ บอกเคล็ดลับให้จะแบ่งปันให้นะว่าท่านจะต้องทำอะไรยังไงนะสมุดกับปากกาพร้อมนะ ก่อนอื่นนะพร้อมยัง ต่อให้ไม่มีเงินสักบาท ตอนนี้ นะ ต่อให้ไม่มีเงินเหลือสักบาทติดหนี้ติดลบคุณก็สามารถ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้ โอเค แต่ คุณจะต้องมีไอดอลนะ คือต้องมี เขาเรียกว่าอะไรต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีเขาเรียกว่าไอดอลเขาเรียกว่าต้นแบบ นะเพราะว่าการที่คุณจะไปถึงรายได้ เดือนละแสนเดือนละล้าน มันอยู่ๆจะเป็นนิมิตเองเดินเองโดยไม่มีต้นแบบ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้น การที่เราจะไปแตะรายได้หนึ่งแสนบาท นะต่อเดือนนะ ไม่จำเป็นต้องมีเงิน เยอะเลย แต่จำเป็นต้องมีต้นแบบ นะเพราะว่า มันต้องเดินอย่างระมัดระวังนะ มันไม่ใช่แค่การหาเงินอย่างเดียวนะการที่เราจะไปมีรายได้หลักแสนบาท มันต้องมีทักษะต้องมีทักษะในการหาเงิน มีทักษะในการหาเงินไม่พอก็ต้องมีทักษะในการใช้เงิน มีทักษะในการใช้เงินไม่พอก็ต้องมีทักษะในการบริหารจัดการเงินด้วย นะหาเงินอย่างเดียวไม่พอต้องมีทักษะในการใช้เงินและก็ต้อง manage ใช้เงินเป็นด้วยนะ สามอย่าง ถึงจะรอดถึงจะรอดนะ ลูกสาวคนโตบอกว่า นะ ต้นทุนคนเราไม่ต้นทุนคนเรามันต่างกัน นะ ผมขอพูดตรงๆได้ไหมหลังจากนี้ จริงอยู่ ที่ต้นทุนของคนเราไม่ต่างกันต่างกันนะ โอเค แต่สิ่งที่ทำให้ คนเรานะ ชีวิตต่างกันเอาไปตรงๆนะมันอาจจะแรงหน่อย คือความรู้ เข้าใจหรือเปล่าคือความรู้ คนจะยากดีมีจนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เงินหรอกสวัสดีน้องอามนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เลิก มีข้ออ้างเลิกทำตัวเหมือนถูกกระทำได้แล้ว ที่ คนเราชีวิตต่างกันต่างกันตรงที่ ความรู้ทางเรื่องเงินความรู้ทางการเงิน ไม่ได้เกี่ยวกับเงินเลย นะ ผมเกิดมา ยากจน แม่ก็ไม่ได้มีเงินไม่ได้มี support ก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ เพราะฉะนั้นเลิกมีข้ออ้างหรือเหตุผลดีๆได้แล้ว นะตอนนี้นะ มันไม่ต้องต้องต้องทำความเข้าใจว่าชีวิตของเราที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้คือฝีมือเรา คุณต้องเลิกโทษทุกอย่างได้แล้วในชีวิตเนี่ย นะก่อนอื่นเลยนะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องต่อไปนี้นะอยากจะสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านหลังจากนี้ คุณต้องเลิกโทษ ทุกอย่างในชีวิตก่อน เลิกโทษพ่อโทษแม่โทษรัฐบาลโทษครูโทษทุกอย่าง แล้วหันมา เพิ่มพูนทักษะของตัวเองให้เก่งขึ้น นะ เราจะไปเติบโตเราจะไปมีรายได้มากกว่าความสามารถของตัวเองได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น เลิกพร่ำบ่น แล้วกลับมาฝึกฝนตัวเองให้เก่งซะ แล้วมันจะรอด นะแต่ถ้าท่านยังโทษนู่นโทษนี่อยู่ ไม่ได้เติบโตแน่นอน โอเคไหม ทำความเข้าใจก่อนนะ อ่ะ ทีนี้ สมุดกับปากกาพร้อมนะ นะผมกล้าท้าเลยว่า ถ้าคุณเอาไปทำ คุณภาพชีวิตมันจะดีขึ้น แน่นอน นะ อ่ะ อันดับแรก ข้อแรกเลย ต้องมีต้นแบบก่อน นะ ต้นแบบคุณคือใคร คนที่คุณอยากจะมีรายได้ ใคร มีก่อนนะเพราะว่าถ้าคุณเลือกต้นแบบผิด ชีวิตก็ผิด นะ เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องเรียนรู้กับคนที่เขาทำได้มาก่อน ไม่ใช่เชื่อทุกคนบนโลกใบนี้ นะ จะเรียนรู้กับคนที่ไม่มีผลลัพธ์คุณก็ไม่มีผลลัพธ์หรอก เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกต้นแบบก่อนอันดับแรก แล้วก็เรียนรู้จากพวกเขาก่อนว่าเขาทำอย่างไร เขาสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างไร ไม่ใช่ เรียนรู้กับทุกคนโดยที่ คุณไม่ได้อยากได้ผลลัพธ์แบบนั้นไม่ได้ นะ คุณอยากเป็นช่างเชื่อมเหล็กที่เก่งคุณก็ต้องไปเรียนรู้กับช่างเชื่อมเหล็กคุณอยากเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งคุณก็ต้องไปเรียนรู้กับนักว่ายน้ำคุณอยากเป็นนักแม่นปืนคุณก็ต้องไปเรียนกับนักแม่นปืน ไม่ใช่อยากเป็นนักแม่นปืนแล้วไปบวชอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่หรือเปล่า โอเค อันดับแรก มีต้นแบบก่อน นะ อ่ะทีนี้ จดนะ สิ่งแรก นะ สิ่งที่ พวกเราต้องการเป็นแบบนี้หรือเปล่า นะสิ่งพวกเรานะ ตอนนี้นะคิดแบบง่ายๆนะ นะผมไม่รู้ว่าผมจะพูดโดยรวมนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ ของแต่ละคนเป็นยังไง นะเพราะว่าไม่ได้คุยเป็นเคส by เคส ปัญหาตอนนี้แต่ละคนไม่รู้เป็นยังไง โอเค ทีนี้ ลองคิดแบบนี้ ถ้า โอเค ถ้า เรามี ดูนะ ถ้าเรามีรายได้ นะรายได้วันละประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทจนถึงสามแสนบาท โอเค จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยไม่ได้อยากได้เงินหรอกนะพวกเราอยากได้คุณภาพชีวิตที่ดีนะมนุษย์ทุกคนอยากได้คุณภาพชีวิตที่ดี รถดีๆบ้านดีๆแฟนดีๆอาหารการกินดีๆได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวได้อยู่กับครอบครัวกันพร้อมหน้าพร้อมตานะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั้น ผมว่า รายได้เนี่ยมันต้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนถึงสามแสนบาทขึ้นไปจริงๆอยู่ที่ประมาณสามแสนถ้าเราอยากจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีนะ นะ เลิศเลอ perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ทีนี้ นะ การที่เราจะ มี รายได้วันละหนึ่งหมื่นหรือเดือนละสามแสนบาทต่อเดือนนะ เป็นไปได้ว่าถ้าเราทำงานทั่วไปมันไม่มีใครมาจ้าง เข้าใจไหม เพราะเราต้องทำความเข้าใจว่า ถ้าเราทำงานที่มีคนจ้างเรา รายได้ มันก็จะไม่พอที่จะไปซื้อในสิ่งที่เราต้องการ ถูกไหม เพื่อนๆว่าถูกไหม ตอนนี้นะถ้าเรามีรายได้เดือนละประมาณ สามแสน บาท คุณคิดว่าปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้มันดีขึ้นหรือเปล่า อ่ะปัญหาที่คุณเจออยู่ณปัจจุบันนี้มันจะแก้ได้ไหม ผมไม่รู้ว่าตอนนี้นะ แต่ละคนแต่ละครอบครัวปัญหาของท่านคืออะไรแต่ถ้าตอนนี้ ทุกๆคน มี รายได้เข้ากระเป๋าตัวเอง ทุกๆเดือนเดือนละ สามแสน บาททุกๆเดือน คำถามที่ผมอยากจะถามเพื่อนๆคือ ปัญหาที่เจออยู่ณปัจจุบัน มันจะแก้ได้ไหม นะไม่รู้ว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรนะไม่ว่าจะเป็นหนี้ติดลบ ชีวิตพังไม่มีตังค์ผัวทิ้งไม่มีเงินเลี้ยงลูกอยากส่งลูกเรียนสูงๆอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากมีบ้านมีรถทุกสิ่งทุกอย่างที่เจออยู่ณปัจจุบัน ถ้าเรามี รายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ สามแสน บาท เพื่อนๆว่าคุณภาพชีวิตเรามันจะดีขึ้นไหม มันจะแก้ปัญหาให้เราได้ไหม โอเคคำตอบคือ ได้แน่นอน ถูกไหม ได้แน่นอน นะเพราะฉะนั้น นะสิ่งที่อยาก นะ จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหา นะวิธีการแก้ปัญหาเลย อย่า หาแค่รายได้ อย่าหาแค่รายได้อย่างเดียวอย่า อย่าอย่าหาแค่เงินจากงานทั่วไปอย่างเดียว นะเพราะว่าการที่เราไปรับจ้างไปทำงานเนี่ยมันก็ได้เงินมานิดๆหน่อยๆถูกไหมมันไม่สามารถจะไปแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันและแนะนำว่าทำยังไงจึงจะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณจำเป็นจะต้อง คุณจำเป็นจะต้องมี ธุรกิจ นะ พวกเราจำเป็นจะต้องมีธุรกิจหรือพูดแปลเป็นภาษาชาวบ้านคือมีเครื่องผลิตเงิน เข้าใจหรือเปล่า นี่เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง โฟกัสเป็นอันดับแรก โอเค ถ้าเราไม่มีเครื่องผลิตเงินหรือว่าไม่มีธุรกิจ เรานั่นแหละจะเป็นคนหาเงิน และ เราก็จะหาเงินได้เท่าที่ ความสามารถเรามี พอจะเข้าใจใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากมีรายได้ตั้งแต่เดือนละหนึ่งแสนขึ้นไป สองแสนสามแสนจนไปแตะหนึ่งล้านบาทเราจะเป็นจะต้องมีธุรกิจ เพราะว่าไอ้ธุรกิจเนี่ยมันจะช่วยเราผลิตเงิน เข้าใจใช่ไหม นะ เก็ตไหมนี่ เพราะว่าถ้าเราไปทำงานประจำ มันไม่มีใครจ้าง เขาให้เราวันละสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งแล้วแต่เราจะตกลงกัน นะ ซึ่งถ้าคุณโอเค คุณไม่ได้อยากมีอิสรภาพคุณไม่ได้อยากไปใช้ชีวิตคุณไม่ได้อยากไปเที่ยวต่างประเทศ คุณก็สามารถกลับไปทำงานประจำต่อไปก็คือใช้ชีวิตเหมือนเดิมต่อไป ไม่มีผิดไม่มีถูก เข้าใจไหม แต่สำหรับผมแล้ว การเกิดมาบนโลกใบนี้เราก็ต้องเป็นลูกจ้างคนไปตลอดชีวิตคือ ก็แค่ไม่โอเคแค่นั้น ไม่ได้ไปที่ในสถานที่ที่อยากไปไม่ได้กินอาหารอร่อย ไม่ได้รักษาหมอดีๆไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ เพราะฉะนั้นผมไม่ผมแค่ไม่ต้องการเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วก็ ต้องเป็นลูกจ้างใคร โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะเลือก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง มีแค่เรื่องเดียวทางเดียวคือ เราจะต้องมีธุรกิจให้ได้เพื่อที่ธุรกิจเนี่ยจะผลิตเงิน ไปแก้ปัญหาต่างๆให้กับเรา แต่ถ้าเราไม่มีธุรกิจ คุณนั่นแหละจะต้องหาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถไปส่งลูกเรียน คำถามตอนนี้ ทำมากี่ปีแล้ว เหนื่อยยังไม่เหนื่อยบ้างหรอ อ่ะผมถามหน่อยตอนนี้มีใครเหนื่อยบ้าง เหนื่อยบ้างไหม ตอนนี้ ทำมากี่ปีแล้วเคยคิดไหมว่าจะไปหยุดตอนไหนหยุดหกสิบหรือเปล่าเจ็ดสิบ ถึงตอนนั้น คุณจะเกษียณหกสิบจริงๆเหรอคุณจะเกษียณเจ็ดสิบจริงๆเหรอคุณโอเคหรือเปล่า โอเคจริงๆเหรอ แล้วหกสิบเจ็ดสิบ คุณจะไปเที่ยวต่างประเทศคุณโอเคเหรอ เดินไหวเหรอ ลองคิดดูสิ เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆคือนะ จงมี ธุรกิจซะ นะ ถ้าคุณจะหาเงินไปใช้หนี้ ผมว่ายาก ยาก ยกตัวอย่างเช่นนะตอนนี้นะ มีคนเป็นหนี้นอกระบบถ้าคุณไม่เอาเงินไปโปะก็ต้องโอ้โห ต้องจ่ายดอกเขาเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งคนที่มีบ้าน ถ้าคนที่มีบ้านแล้วก็ไม่โปะภายในสามปีห้าปี คุณซื้อบ้านราคาสิบล้านถ้าคุณจะไปผ่อนสามสิบปีเนี่ยแม่งเท่ากับราคาบ้านเลยดอกเบี้ย โอเค นะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณโอเคแบบนั้นก็ทำต่อไป นะทำต่อไป นะสำหรับคนที่ นะ อยากแก้ปัญหาแบบถาวร นะ โอเค อยากแก้ปัญหาแบบถาวรเลยนะ จงมีธุรกิจซะ โอเคไหมนะโฟกัสไปที่ธุรกิจไม่งั้นไม่ได้พักแน่นอน เข้าใจไหมนี่ นะ มีคนบอกว่าเหนื่อยมากโอ้เหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วไม่เหนื่อยได้ไงอ่ะ แล้วสมมติว่าถ้าคุณหยุดมันก็ยึดบ้านเราถูกปะ ไม่สนุกหรอก นะ การเป็นหนี้ไม่สนุกเลยนะ นะ อ่ะมีคนถามว่า คนที่ เงินเดือนออก ไม่พอใช้จ่ายจะทำธุรกิจแบบไหนบอสอ่ะโอเคเดี๋ยวตอบคำถามให้นะ นะ ทีนี้ สำหรับคนที่ มีบ้านมีรถมีลูกมีครอบครัวมีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ ก็จะติดกับดัก ติดกับดักก็ไม่ ไอ้งานที่ทำเนี่ยอาจจะเป็นงานที่ไม่ได้รักได้ชอบแต่ว่าต้องทำเพื่อเงินถูกไหมตอนนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ทำเพื่อเงิน ทีนี้นะ อ่า พอผมบอกว่าเฮ้ยทุกคนจะต้องทุกคนจะต้องทำธุรกิจ ถูกไหม อ่ะทีนี้ พอผมบอกว่าทุกคนจะต้องทำธุรกิจ ต้องทำธุรกิจเพื่อที่ธุรกิจจะช่วยเราผลิตเงิน ทีนี้ ปัญหาที่ตามมาคือ เยอะเลย ข้อแรก ข้อแรกนะ ไม่มีเงิน ถูกไหม ไม่มีเงิน ถูกไหมส่วนใหญ่นะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนก็มี นะ ปัญหาแรกเลยคือไม่มีเงินถูกไหม ผมเดาถูกไหม การทำธุรกิจเนี่ยปัญหาแรกเลยคือ ไม่มีเงิน และไม่มีเงินมันเป็นปัญหาใคร ก็เป็นปัญหาเรา นะเป็นปัญหาเราชีวิตเรา ถูกไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ นะเราเลือกเกิดไม่ได้เราอาจจะมีมรดกมรดกหรืออาจจะไม่มีหรืออาจจะมีเงินเก็บนะ แต่เอาเป็นว่าการไม่มีเงิน คือปัญหาเรา นะ ไม่มีเงินไม่พอ ไม่มีความรู้เรื่องเงินอีกหนักไปกันใหญ่นะ แต่จงไว้ว่าไม่สมมติว่าถ้าไม่มีเงิน ถ้าไม่มีเงินแล้วทำไงบอส บอสถ้าไม่มีเงินแล้วทำไงครับบอส โอเค ตอบแบบตรงไปตรงมา ก็ต้องเป็นลูกจ้างเข้าไปจนตาย เข้าใจหรือเปล่าก็เป็นลูกจ้างเข้าไปจนตายก็เพราะว่ามันเป็นปัญหาของคุณ โอเค ไม่มีเงิน ก็จบ ก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมกลับไปผ่อนบ้านผ่อนรถกลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีใคร มาลงทุนให้เรามาออกเงินให้เราหรอก พอจะเข้าใจใช่ไหม ปัญหาแรกคือไม่มีเงิน คนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่นะแต่จริงๆคือปัญหาเล็กมาก ไม่มีเงินคือปัญหาเล็ก โอเคต่อมา ไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้ มันก็เป็นปัญหาเราอีก ถูกปะ ไม่เคยทำก็เป็นปัญหาเรา ทุกอย่างมันเป็นปัญหาเราทั้งนั้น ถูกปะไม่สามารถที่จะไป อ้างได้ที่ไหนไปขอร้องความช่วยเหลือได้ที่ไหน ไม่ว่าเราจะมีเหตุผล ดีแค่ไหน หรือข้ออ้างดีอย่างไร แล้วคุณจะไปทำอะไรได้ ถูกไหมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วคำถามคือคุณโอเคไหมล่ะ นะ เข้าใจหรือเปล่าคุณโอเคไหม ถ้าไม่มีเงินทำยังไงก็ต้อง เป็นลูกจ้างเขาต่อไปและยิ่งสำคัญก็คือเราไปกู้บ้านกู้รถไปกู้นู่นนี่นั่นมาเราก็ต้อง ไปติดกับดัก ก็เข้าใจว่าติดกับดักปะคือไปซื้อไปบ้านเนี่ยไปเอามาแล้วรถไปเอามาแล้วคือผ่อนไปครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าหยุดแม่งก็ยึดกู ถูกปะ แต่ถ้าจะผ่อนยึดแม่งแม่งก็บวกดอกเบี้ยเกินเกินไปถูกปะแม่งครึ่งครึ่ง สุดท้ายก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เหนื่อยชิบหายแต่ก็ต้องตื่นไปทำงาน ระหว่างทำผ่อนนู่นผ่อนนี่แล้วก็จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มามีลูกบ้าง ถูกปะมีคนมีลูกบ้าง อุบัติเหตุบ้างป่วยบ้าง โอ้ยสารพัดที่แม่งจะมีเรื่องมาเซอร์ไพรส์ เงินแม่งก็ขึ้นเหมือนกระเป๋าคาน แต่ค่าใช้จ่ายแม่งโอ้โหพุ่งกระจุย สุดท้ายก็ เกิด ปัญหาชีวิตเกิดขึ้นนะ ถูกไหม มันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีเงินทำธุรกิจ เราก็ต้องเป็นลูกจ้างก็ไปตลอด แต่ถึงมีเงินทำธุรกิจ ถ้าไม่มีความรู้ ก็ชิบหาย ก็คือก็เจ๊งนั่นเอง เข้าใจไหม มีเงิน ก็ใช่ว่าจะทำธุรกิจประสบความสำเร็จเพราะว่าหลายๆคนไปกู้มา มาทำแล้วก็ชิบหายเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีแค่เงิน เคยมีนะคนบอกโอ้ยอยากจะทำธุรกิจไม่มีเงินไปขอเก็บเงินก่อน พอไปหาเงินมาได้ไปกู้มาได้มาลงทุน ก็เจ๊งอีก เพราะฉะนั้นการมีเงินอย่างเดียว ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำธุรกิจประสบความสำเร็จ ก็แค่ได้ทำ แต่มันไม่ได้แปลว่าทำแล้วจะมีกำไร ทำแล้วจะ success โอเค เพราะฉะนั้นมีเงินไม่พอ มันต้องมีองค์ความรู้ และความรู้เนี่ย แม่งก็ไม่ฟรี ถูกปะ <laughs> มันก็ไม่ฟรี มันก็ต้องมีการขายคงขายคอร์สเต็มไปหมด นะ มีความรู้ ก็ต้องเสียเงินไปซื้อความรู้ ของแท้บ้างของปลอมบ้าง ก็ ซื้อได้จริงบ้างนะ พอไปเรียนเรียนก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าไม่เข้าใจ ถูกปะไอ้คนสอนก็สอนอย่างเดียว ได้เงินค่าคอร์สไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้มาที่จะมาปลุกปั้นเราเพราะว่าอะไรเราไม่ใช่ลูกเขาไม่ใช่ญาติเขา ถูกปะก็แค่ขายคอร์สให้กับเรา แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนก็ไม่ได้ช่วยอะไร ถูกไหม โอเค จะไปถามใครก็ถามไม่ได้เพราะว่าไม่มีญาติ คนนี้ก็ทำงานประจำคนนี้ก็ลูกจ้างคนนี้ก็การพันโอหันไปรอบข้างแม่งก็มีแต่ระดับเดียวกันจะไปปรึกษาใครก็ไม่ได้ จะไปถามแม่แม่ก็ไม่เคยมีธุรกิจจะไปถามพ่อพ่อก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรจะไปถามเพื่อนเพื่อนก็แดกเหล้าคือจะหันไปทางไหนก็ อ่า แม่งไม่มีใครอยากรวยเลย ถูกปะ อุปสรรคมันก็เยอะเวลาเจอปัญหาก็ไม่รู้จะถามใคร วิธีคิดก็ไม่ได้ mindset ก็ไม่ได้ ปัญหาเยอะ นะ ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ไม่มีตังค์ไม่พอไม่มีความไม่เคยทำธุรกิจอีกไม่มีประสบการณ์อีก พอไม่มีประสบการณ์เห็นก็โฆษณานู่นนี่นั่นก็โดนหลอกโดนโกงกับสารพัด นะ เห็นที่ไหนได้ตังค์ก็เห็นก็ไปวิ่งก็ไปโดนโกงมั่งก็มีนะ สังเกตได้ประเทศเรา เป็นประเทศที่ แชร์ลูกโซ่แม่งโตอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่งอยากรวยแต่ไม่อยากทำควยอะไรเลยนะ อยากรวยง่ายๆนะ โดนหลอกลงทุนไปเยอะแยะมากมายนะ ไม่ชอบเรียน ไม่ชอบศึกษา นะ ไม่ชอบเรียนรู้แต่อยากรวย นะเห็นที่ไหนเขาโชว์เงินเงินเงิน ทำนู่นนี่นั่นได้เยอะก็ไปหลงดอกโดนหลอก สารพัดเยอะแยะมากมาย นะ เพราะฉะนั้น มันก็มีอุปสรรคไม่มีเงินลงทุนไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มีต้นแบบไม่มีใครสอน นะสุดท้ายก็ต้อง ใช้ชีวิตเหมือนเดิม อยู่กับ ความยากจน นี่คือปัญหาที่อยู่ตอนนี้ใช่ไหม โอเค เพราะฉะนั้นนะการที่ คนคนหนึ่งเนี่ย จะหลุดพ้นนะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะหลุดพ้น คุณจะต้องมีต้นแบบ และเดินอย่างระมัดระวัง คุณจะไปเดินเองสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย ตกหลุมตายห่าหมดแหละไม่รอดหรอก นะ คุณต้องมีต้นแบบ เดินอย่างระมัดระวัง นะ มีทักษะในการหาเงิน นะ โอเคบริหารจัดงานเงินเป็นใช้เงินอย่างคุ้มค่า นะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้รับความรู้ที่ถูกต้องทักษะที่ถูกต้อง รอดยาก นะรอดยาก